สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์วันนี้ดีไซน์มาทำอะไรคะ
มาฉีดวัคซีน
มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีใช่ไหมคะ นี่ถึงเวลาต้องฉีดแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้คือเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนเริ่มตกแล้วนะทุกคน แล้วก็มันก็จะเริ่มมีโรคอะไรเยอะแยะมากมายไปตอนนี้เราอยู่ที่หน้าคลินิกแล้วนะ ไปเข้าไปกันเลย ดีไซน์เป็นไงคะ ตอนนี้เราคิวสุดท้ายใช่ไหมลูก นี่ตอนนี้แบบไม่มีใครแล้วนะทุกคนเหลือเราสองคน อ่ะ เดี๋ยวน่าจะได้ฉีดแล้วเนาะ เฮ้ย ดีไซน์ น้องร้องใช่ไหม อ๋อน้องเอฉีดอยู่ก่อนเรา โน่นไง คนโน้นกำลังกลับ เหลือเราสุดท้าย ดีไซน์หนูจะฉีดก่อนหรือให้แม่ฉีดก่อน <laughs> ให้แม่ฉีดก่อนเหรอ <laughs> คุณหมอกำลังไปเอาวัคซีนนะคะทุกคน นี่นอนตรงนี้แน่เลย ไม่รู้ฉีดก้นหรือฉีดแขนเนาะ เป็นยังไงคะดีไซน์ฉีดเสร็จแล้วเจ็บไหมคะ ไหนขอดูหน่อยฉีดหน่อยคะ ไหนดูดิ นี่แม่ก็ฉีดเหมือนกันนะดีไซน์ถ่ายแม่หน่อย นี่แม่ก็ฉีดนะทุกคนมา อ่ะดีไซน์จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ ไปค่ะ อันนี้นะทุกคนตอนนี้เราก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ นี่ดูดีมืดตึ๊ดตือแล้วนะคะ ทุกคนปะ ใครยังไม่ได้ฉีดก็อย่าลืมไปฉีดเนาะเพราะว่าเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไข้หวัดใหญ่มันจะระบาดนะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วด้วยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ